สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะครับ กับผมกิติพันธ์ นาคมงคลและคุณภาฝันปิ่นทองครับ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะคะและผลการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการก็ได้พิจารณาแนวทางการขับเคลื่อนแผนพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการระยะ 5 ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2559 โดยแผนพัฒนาดังกล่าวนี้นะคะก็จะยึดหลักการจัดการศึกษาเพื่อตอบสนองต่อความจำเป็นของผู้เรียนและให้ผู้เรียนได้รับโอกาสและสิทธิในการเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพเราไปฟังเสียงจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายจตุรนต์ฉายแสงกันค่ะ
ซึ่งยึดหลักการจัดการศึกษาเพื่อ สนองต่อความจำเป็นของผู้เรียนและให้ผู้เรียนได้มีโอกาส และสิทธิในการเข้าศึกษาถึง การศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพนะครับ การจัดเรียนรวมเนี่ยก็ เป็นประเด็นว่า เพิ่มเติมว่าการจัดเรียนรวมหมายถึงให้สถานศึกษา รับ นักเรียนทุกคนเข้าเรียนหมายถึงรวมถึง คนพิการด้วย นะ ซึ่งในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บัญญัติไว้ตามกฎหมายอยู่แล้วแต่ในทางปฏิบัติ ยังปฏิบัติไม่ได้แล้วก็มีโรงเรียนที่ รับคนพิการอยู่ประมาณหมื่นกว่าแห่งหมื่นกว่าโรงนะครับ ก็มีการปรับข้อความเล็กน้อยว่า แทนที่จะเป็นบอกว่าต้องจัดการศึกษาซึ่งเป็นตามกฎหมายก็เป็นว่า ให้ มีการ วางแผนวางระบบเพื่อรองรับ การที่จะส่งเสริมให้ มี การเรียนรวมในทุกสถานศึกษา อย่างเป็นขั้นตอน และก็ยังต้องให้ความสนใจกับการจัดการศึกษาสำหรับ คนพิการโดยเฉพาะ ให้เข้มแข็งขึ้นด้วย นอกจากนั้นก็มีการเพิ่มเติมว่าให้ ไปพิจารณาเกี่ยวกับการ ใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา และอุปกรณ์ที่ทันสมัย สำหรับคนพิการ ซึ่ง ยังมีการใช้กันอยู่น้อยอุปกรณ์เนี่ยเขาทราบประเด็นอยู่แล้วว่ายังขาดแคลนแต่ว่าที่ยังไม่ค่อยได้คิดกันก็คือการใช้เทคโนโลยีการศึกษา ที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อคนพิการ นะครับก็หมายถึงเช่นเทคโนโลยีที่สำหรับคนตาบอดจะเรียนได้เร็วขึ้น โดยใช้ ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีทั้ง เสียงทั้งตัวหนังสือ อยู่ในตัวเนี่ยนะครับเป็นต้นเป็นตัวอย่าง นอกนั้นก็มีเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องการจัดตั้งศูนย์การเรียนสำหรับการศึกษาคนพิการ เขาใช้คำว่าศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ นะ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาว่า ไม่มีระเบียบในเรื่องนี้ นะไม่มีระเบียบหรือไม่มีกฎกระทรวงหรือประกาศรองรับ การตั้งศูนย์การเรียนสำหรับการศึกษาคนพิการจึงได้ไปอาศัยกศน.ตั้งกันอยู่ แล้วก็ ยังไม่สามารถ ตั้งได้อย่างกว้างขวาง และไม่มี เรื่องการรับรองมาตรฐาน ก็ทำให้ไม่สามารถ ไปใช้ เงินอุดหนุนได้ตามกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยให้ไป พิจารณาใช้กฎกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องของพรบการศึกษา และใช้อำนาจตามพรบ2ฉบับคือพรบการศึกษาแห่งชาติและพรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ เพื่อไปออกระเบียบ เกี่ยวกับการจัดตั้ง การกำหนดมาตรฐาน ซึ่งจะเชื่อมโยงไปถึงการ ใช้เงินกองทุนเพื่ออุดหนุนศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการเนี่ยเป็น ศูนย์ที่จะจัดโดย บุคคลหรือองค์กร ซึ่งเป็นการจัดการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยไม่ใช่ศูนย์ ที่เป็นสังกัดราชการอีกข้อหนึ่งก็คือการประสานงานกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อขอใช้งบประมาณของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ สำหรับดำเนินการ จะต้องมีการไปประสานกับกระทรวงพัฒนาสังคมซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมก็แจ้งว่า ถ้ามีการทำแผน ทำความต้องการไป ทางกระทรวงพัฒนาสังคมก็ จะสามารถสนับสนุนงบประมาณ โดยใช้งบประมาณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการได้
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับก็ได้เตรียมบรรจุและแต่งตั้งนักศึกษาทุนนะครับเป็นทุนโครงการผลิตครูมืออาชีพนะครับเข้ารับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครับในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับทั้งนี้ครับก็เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนข้าราชการครูครับ ดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่าสำหรับโครงการผลิตครูมืออาชีพในปี 2556 ก็มีผู้ผ่านการคัดเลือกจำนวน 92 ราย สละสิทธิ์ไม่เข้ารับการคัดเลือก 1 ราย จึงเหลือผู้ผ่านการคัดเลือก 91 ราย เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูผู้ช่วย ซึ่งช่วยแก้ปัญหานะครับในการขาดแคลนข้าราชการครูของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาจะเป็นผู้ดำเนินการผลิตโดยการประกาศรับสมัครนักศึกษาคณะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งภายหลังที่จบการศึกษาไปแล้วนักศึกษาทุนดังกล่าวนี้จะต้องเลือกสถานศึกษาตามอัตราเกษียณอายุราชการในปีที่นักศึกษาทุนสำหรับการศึกษาและในปีนี้สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่มีผู้เกษียณอายุราชการจำนวน 66 แห่ง 355 อัตรา โดยอัตราการบรรจุครูผู้ช่วยในครั้งนี้จะไม่กระทบกับผู้ที่ขึ้นบัญชีรายชื่อ
หรือพนักงานราชการคนหนึ่ง สำนักอำนวยการเนี่ยจะมี
กับทุกคนนะครับที่ได้มา เป็นครูที่เก่งมากๆคือวันนี้เราก็ทางอาชีวะ ได้เชิญครูที่เป็นโครงการตามโครงการผลิตครูมืออาชีพ จำนวน 91 คน มาทำทะเบียนประวัติแล้วก็ตอนนี้เราก็จะส่งตัวไปเป็น ครูผู้สอนที่วิทยาลัยของอาชีวะ ครูกลุ่มนี้เป็นครูกลุ่มพิเศษซึ่งการบรรจุแต่งตั้งก็จะเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรี ที่กำหนดไว้ว่า นักศึกษา ครูตามโครงการผลิตครูมืออาชีพของสกอ.เนี่ยก็หลังจากจบแล้วก็จะได้มาเป็นครูในสังกัดต่างๆ ซึ่ง ในทางปฏิบัติเนี่ยนักศึกษานี้เขาก็จะเรียนเป็นหลักสูตร5 ปี ในปีสุดท้ายคือปี 5 เมื่อช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็จะมี รายชื่อวิไลให้ทางนักศึกษาเป็นคนเลือกวันการเลือกวิไลเนี่ยจะดำเนินการโดยทางสกอ.เนี่ยประสานกับทางนักศึกษาให้นักศึกษาเลือกวิไล นักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่าตัวเองจะเลือกวิไลไหนตั้งแต่เดือนกรกฎาคม หลังจากนั้นเมื่อเด็กจบเด็กจะจบช่วงประมาณสักเดือน เมษายนในปีนี้ หลังจากที่นักศึกษาจบแล้ว ทางนักศึกษาก็จะมาที่วิไลของอาชีวะโดยในกระบวนการทางอาชีวะก็จะมีการ สัมภาษณ์นักศึกษากลุ่มนี้ว่าเขามีคุณสมบัติมีความเหมาะสมที่จะเป็นครูตามกฎระเบียบตาม หลักการหรือไม่ หลังจากผ่านการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงวันนี้ วันนี้ก็คือนักศึกษาก็มารายงานตัวทำทะเบียนประวัติ แล้วก็ดำเนินการต่อไป การบรรจุนักศึกษากลุ่มนี้ก็จะไม่กระทบกับนักศึกษา คือการบรรจุนักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยจะไม่กระทบกับการขึ้นบัญชีครูที่สอบแข่งขันไว้ เนื่องจากว่าอัตราที่ใช้บรรจุจะเป็นอัตราสำหรับ เป็นอัตราที่เกิดขึ้นจากการเกษียณในปีนี้ อัตราที่เกษียณในปีนี้มีจำนวน 355 อัตรา ทางครม.ทางคปร.ก็ดึงออกมา 91 อัตราเพื่อมาใช้เพื่อบรรจุนักศึกษากลุ่มนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยทางคปร.ก็จะดึงไปไว้ตรงส่วนกลาง เพราะทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตเนี่ยถ้าหากว่ามีการเกษียณ ก็จะมีการคืนมาให้ทางทุกหน่วยงานในกระทรวง 100% แต่ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะไม่มีการคืนมาแล้ว ก็จะไปกองไว้ที่ตรงกลาง แต่ของอาชีวะแทนที่จะไปกองไว้ตรงกลางทั้งหมดทั้ง 355 เราก็ได้คืนมา 91 ดังนั้นอัตราเนี่ยไม่กระทบยังไงก็ไม่กระทบแน่นอน ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่เราได้มา
ซึ่งในปีนี้มีสาขาที่บรรจุมีดังนี้นะครับ ก็คือโยธาก่อสร้าง 5 ตำแหน่ง ไฟฟ้ากำลัง 12 ตำแหน่ง ไฟฟ้าสื่อสาร 1 ตำแหน่ง ภาษาอังกฤษ 4 ตำแหน่ง เกษตรศึกษา 1 ตำแหน่ง สังคมศึกษา 6 ตำแหน่ง วิทยาศาสตร์ทั่วไป 6 ตำแหน่ง พละศึกษา 10 ตำแหน่ง ภูมิศาสตร์ 1 ตำแหน่ง เชื่อมประสาน 3 ตำแหน่ง รัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ 2 คน เครื่องกล 9 ตำแหน่ง เทคโนโลยีการศึกษา 5 ตำแหน่ง ภาษาไทย 5 ตำแหน่ง คอมพิวเตอร์ศึกษา 2 คน วิศวกรรมอุตสาหการ 5 คน จิตวิทยาการแนะแนว 1 คน ศิลปกรรม จิตรกรรม 5 คน คณิตศาสตร์ 1 คน คหกรรม 4 คน และธุรกิจศึกษาอีก 3 ตำแหน่งครับ
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะคะจัดงานชื่นชมแก้วกัลยาจิบน้ำชายามบ่ายนะคะเพื่อน้อมระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีเสาวภาพประธานสภาสังคมสงเคราะห์ให้การต้อนรับท่านผู้หญิงพรณีมหานนท์รองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถเป็นประธานในพิธีและมีนางอารยาอรุณานนท์ชัยเป็นประธานการจัดงานและได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ว่าการจัดงานชื่นชมแก้วกัลยาจิบน้ำชายามบ่ายเพื่อน้อมระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ที่มีต่อสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยและคนพิการทั่วประเทศและประชาสัมพันธ์ดอกแก้วกัลยาดอกไม้พระราชทานนามและโปรดเกล้าให้เป็นสัญลักษณ์ของคนพิการเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คนพิการซึ่งดอกแก้วกัลยาถือเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ที่สภาสังคมสงเคราะห์จัดให้ผู้พิการเป็นผู้ประดิษฐ์และออกจำหน่ายเพื่อเป็นอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่ผู้พิการรวมทั้งตั้งกองทุนดอกแก้วกัลยาสภาสังคมสงเคราะห์เพื่อเป็นทุนช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาคนพิการในด้านต่างๆตลอดจนเป็นผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากดอกแก้วกัลยาด้วยโดยภายในงานได้มีการเดินแบบกิตติมศักดิ์โดยเครื่องแต่งกายผ้าดอกแก้วกัลยาหารายได้สมทบทุนดอกแก้วกัลยาช่วยเหลือคนพิการนอกจากนี้นางสาวอธิศรีสงเคราะห์คนพิการทางการเห็นได้ขึ้นขับร้องเพลงแก้วกัลยาและมีการแสดงของน้องๆคนพิการจำนวนมากทำให้ผู้มาร่วมงานซาบซึ้งถึงพระกรุณาธิคุณที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของคนพิการทั่วประเทศ ทั้งนี้ผู้สนใจดอกแก้วกัลยาและผลิตภัณฑ์จากดอกแก้วกัลยาสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยโทรศัพท์ 02-241-2841 หรือที่สภาสังคมสงเคราะห์โทรศัพท์ 02-354-7533 ต่อ 10 ค่ะ
วันที่กระทรวง ICT นะครับก็ได้เดินหน้าสร้างความรู้ความเข้าใจครับทางด้าน ICT สู่อาเซียนนะครับเพื่อมุ่งหวังให้ทุกภาคส่วนครับได้ดำเนินกิจกรรมได้ใช้มาตรฐานในทิศทางเดียวกันครับ นางสาวโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุลผู้อำนวยการส่วนบริหารงานอาเซียนกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 รัฐบาลและกระทรวง ICT ได้ให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมโดยได้กำหนดยุทธศาสตร์ประเทศเพื่อสร้างความพร้อมและความเข้มแข็งซึ่งได้แก่ 1. การสร้างความสามารถในการแข่งขันเพื่อหลุดพ้นจากประเทศรายได้ปานกลางยุทธศาสตร์ที่ 2 ก็คือการลดความเหลื่อมล้ำการสร้างโอกาสความเท่าเทียมกันในสังคม ยุทธศาสตร์ที่ 3 เป็นการเป็นมิตรนะครับกับสิ่งแวดล้อมและก็ยุทธศาสตร์ที่ 4 การบริหารราชการแผ่นดินเพื่อปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารราชการซึ่งมีแนวทางที่เกี่ยวข้องกันทั้ง 3 เสาหลักประชาคมอาเซียนอันได้แก่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเกี่ยวข้องในการเคลื่อนย้ายเสรีซึ่งมีบริการที่เกี่ยวข้องก็คือบริการคอมพิวเตอร์และบริการโทรคมนาคมการพัฒนาโครงการสร้างพื้นฐานทางสารสนเทศและพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ขณะที่ประชาคมสังคมวัฒนธรรมเกี่ยวข้องในเรื่องของการส่งเสริมการใช้ ICT ในกลุ่มผู้ด้อยโอกาสเด็กและสตรีรวมถึงการจัดการภัยพิบัติและเสาสุดท้ายนะครับก็คือประชาคมการเมืองและความมั่นคงซึ่งเกี่ยวข้องในเรื่องสำคัญความมั่นคงปลอดภัยทางสารสนเทศหรือว่า Cyber Security นะครับซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักในการรับรู้ในเรื่องของเป้าหมายการเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2558 เพื่อเผยแพร่แผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศอาเซียน และแผนแม่บทว่าด้วยความเชื่อมโยงระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา ในการสนับสนุนการดำเนินงานทางด้าน ICT ในกรอบอาเซียน และการบรรลุเป้าหมายของแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารอาเซียน ตลอดจนเผยแพร่โครงการกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากกองทุน ICT อาเซียน ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญ และเป็นประโยชน์กับผู้เข้าร่วมสัมมนา ซึ่งประกอบไปด้วยภาครัฐวิสาหกิจ ภาคราชการ สถาบันการศึกษา และภาคเอกชน เพื่อให้การดำเนินงานได้มีมาตรฐาน ICT ไปสู่ในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็มีแผนแม่บทเดียวกัน
รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญในทุกด้านเลยที่อยู่ในความตกลงที่อาเซียนตกลงกันไว้ และหนึ่งในนั้นก็คือ ICT นะคะก็พยายามจะทำยังไงเนี่ยให้ประเทศไทยเนี่ยทำได้ตามแผนแม่บทของอาเซียนที่ตกลงกันไว้นะคะเพื่อที่จะให้ทุกประเทศเนี่ยมุ่งไปในทางเดียวกัน แล้วก็มีระบบที่สามารถที่จะเชื่อมโยง แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ การสัมมนาวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสอันดีมากเลยค่ะที่ทางผู้ประกอบการนะคะภาครัฐเอกชนเนี่ยเขาได้มาฟังถึงเรื่องของความคืบหน้าของการเป็นประชาคมอาเซียน รวมทั้งในเรื่องของการเป็น เขาเรียกว่าการที่จะมุ่งไปสู่นะคะการเป็นอาเซียนร่วมกันโดยเฉพาะในเรื่องของ ICT นะคะอันดับแรกต้องมีความตระหนักว่ามันกำลังจะมาถึงแล้วเนี่ยอาเซียนเนี่ยแล้วที่เราตกลงไว้เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็พยายามทำให้ได้ตามนั้นนะคะคิดว่าตอนนี้นับจากจุดนี้เป็นต้นไปเนี่ยคิดว่าทุกคนนะคะในทุกหน่วยงานเนี่ยคงจะมีการดำเนินงานที่คล่องตัว แล้วก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็มุ่งไปในเส้นทางเดียวกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยอาเซียนมันไกลตัวนะคะโอ้โหจะต้องมาปรับระบบอะไรกันนะคะระบบสารสนเทศต่างๆเนี่ยรอก่อนก็ได้หรือว่าแบบมันคงไม่เกี่ยวกับฉันหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนเริ่มรู้แล้วค่ะว่ามันมาถึงแล้วแล้วก็ พยายามทำให้ได้ตามนั้นนะคะเพราะว่าเราก็ได้รับการผลักดันทั้งจากข้างนอกด้วยข้างในด้วยนะคะ
ในเรื่องของ ICT ในครั้งนี้นะคะ คิดว่ามีความสำคัญมากเพราะว่าเรื่องของ ICT เรื่องของการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของการเตรียมความพร้อม ของประชาคมอาเซียนนะคะคิดว่าการสัมมนาครั้งนี้จะมีประโยชน์ต่อหน่วยงานทุกหน่วยงาน เพราะว่า เราจะได้นำผลหรือแผนของการจัดประชุมในครั้งนี้ไปปรับใช้กับICT ในด้านของหน่วยงานที่เราปฏิบัติงานอยู่ก็คิดว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ วิทยากรที่ให้ในความรู้เนี่ยคิดว่าดีมากนะคะเพราะว่า เบื้องต้นครั้งแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นการโปรยหว่านในภาพรวมทั้งหมดนะคะ จะให้รู้เลยว่าภาพรวมของประชาคมอาเซียนเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็ไล่มาถึงเรื่องของการจัดทำแผนแม่บท แล้วก็เรื่องของการ วางแผนในยุทธศาสตร์ ซึ่งผู้ปฏิบัติเนี่ยสามารถนำสิ่งที่ได้รับในวันนี้ไปปรับใช้กับหน่วยงานของตัวเองได้เลยในเรื่องของการจัดทำสารสนเทศข้อมูลสารสนเทศค่ะ พี่คิดว่างานที่จะสำเร็จได้เนี่ยต้องหนึ่งต้องมีความเชื่อมโยง ของหน่วยงาน และที่สำคัญที่สุดคือต้องมีความต่อเนื่อง งานถึงจะสำเร็จได้ในภาพรวมค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวนะคะและสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอได้ร่วมกันจัดการประชุมนักวิจัยรุ่นใหม่พบเวทีวิจัยอาวุโสสกวครั้งที่ 13 ณ โรงแรมเดอะลีเจนด์ชะอำบีชรีสอร์ทหัวหินชะอำจังหวัดเพชรบุรี สำหรับการประชุมนักวิจัยรุ่นใหม่พบเมธีวิจัยอาวุโสสกวครั้งที่ 13 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-18 ตุลาคม 2556 ณ โรงแรมเดอะลีเจนด์ชะอำบีชรีสอร์ทหัวหินชะอำจังหวัดเพชรบุรี จัดขึ้นเพื่อให้นักวิจัยรุ่นใหม่และรุ่นกลางได้มีโอกาสนำเสนอความก้าวหน้าผลงานวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนได้มีโอกาสเชื่อมโยงและสร้างเครือข่ายงานวิจัยในสาขาเดียวกันและได้รับฟังข้อคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิที่จะนำไปสู่การพัฒนางานวิจัยในโครงการ อีกทั้งยังส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมทางด้านการสร้างเครือข่ายงานวิจัยและนำไปต่อยอดเพื่อใช้ประโยชน์ สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ภาวิทย์ ทองโรจน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมนักวิจัยรุ่นใหม่พบเมธีวิจัยอาวุโสสกวครั้งที่ 13โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นประมาณ 900 คน โดยมีผู้นำเสนอผลงานวิจัยทั้งในรูปแบบการบรรยายและโปสเตอร์เกือบ 400 เรื่อง ถือได้ว่าเป็นงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์และมีความสำคัญต่อผู้เข้าร่วมงาน โดยเป็นงานประชุมที่ได้รวบรวมนักวิจัยระดับแนวหน้าที่เป็นกำลังสำคัญและมันสมองของประเทศในหลากหลายสาขาวิชา ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ภาวิทย์ ทองโรจน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าได้เล็งเห็นการประสานงานระหว่างสกวและสกอในการสนับสนุนงานวิจัยมาโดยตลอดได้เล็งเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสให้แก่นักวิจัยได้ทำงานวิจัยเพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นนักวิจัยมืออาชีพซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่างานวิจัยถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศในทุกๆด้านเพราะจะช่วยพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้เป็นผู้ที่มีศักยภาพแล้วยังทำให้ประเทศไทยพัฒนาและขยับอันดับความสามารถในการแข่งขันให้สูงขึ้นอีกด้วย
ลอรีอัลประเทศไทยนะครับได้เปิดตัว 4 นักวิจัยสตรีครับเพื่อสตรีในงานวันวิทยาศาสตร์ประจำปี 2556 นะครับเพื่อตอกย้ำความมุ่งมั่นครับในการสนับสนุนในเรื่องของบทบาทสตรีในวงการวิทยาศาสตร์ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 11 ครับ บริษัทลอรีอัลประเทศไทยจำกัดด้วยความร่วมมือกับสำนักเลขาธิการแห่งชาตินะครับว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกประกาศรายชื่อผู้ได้รับทุนโครงการทุนวิจัยลอรีอัลประเทศไทยเพื่อสตรีในงานวิทยาศาสตร์ประจำปี 2556 ในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ 11 แล้วนะครับที่ได้ดำเนินการมอบทุนวิจัยและร่วมยกย่องบทบาทสตรีในวงการวิทยาศาสตร์ไทยในการสร้างผลงานอันเป็นคุณประโยชน์ต่อสังคมอีกทั้งเพื่อสนับสนุนวงการวิทยาศาสตร์ไทยพัฒนาก้าวไปข้างหน้าครับโดยมีนักวิทยาศาสตร์สตรีชาวไทยได้รับทุนทั้งหมด 4 ท่านจาก 3 สาขาได้แก่สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพสาขาวิทยาศาสตร์เคมีและสาขาวัสดุศาสตร์สำหรับพิธีมอบทุนวิจัยในปีนี้ได้รับเกียรติจากนายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานสำนักเลขาธิการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติเป็นประธานในพิธีครับ ในปีนี้นะครับคณะกรรมการคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิด้านสายงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศของโครงการได้ทำการคัดเลือกและมอบทุนวิจัยให้แก่ 4 นักวิจัยสตรีจากทั้งหมด 3 สาขาได้แก่สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพสาขาวิทยาศาสตร์เคมีและสาขาวัสดุศาสตร์อย่างที่กล่าวมานี้นะครับจำนวน 250,000 บาทต่อทุนโดยหลักเกณฑ์ในการพิจารณาจากคุณค่าของงานวิจัยที่จะเกิดขึ้นกับสังคมนี้นะครับกระบวนการวิจัยที่ถูกต้องและเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของโครงการจริยธรรมในการทำงานของนักวิจัยและการเป็นที่ยอมรับในวงการนักวิจัยโดยในสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพมีนักวิทยาศาสตร์สตรีที่ได้รับทุนในสาขานี้ 2 ท่านได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดร.สรัญญาตันเจริญจากภาควิชาเภสัชวิทยานะครับคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลจากงานวิจัยหัวข้อการผลิตโมโนโคลนอลแอนติบอดีที่จำเพาะกับเปปไทด์ขนาดเล็กสำหรับรักษาโรคปริทันอักเสบชนิดลุกลามครับและดร.จิตติมาพิริยพงษาจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.กับงานวิจัยในหัวข้อการใช้เทคนิคชีวสารสารสนเทศในการศึกษาบทบาทและกลไกใหม่ของไมโคร RNA ในการจับกับตำแหน่งเป้าหมายบนยีนโปรโมเตอร์นะครับส่วนสาขาวิทยาศาสตร์เคมีดร.ธริดาพรบัวเจริญจากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินะครับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.ก็ได้รับทุนจากงานวิจัยหัวข้อการค้นหาสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพจากเชื้อจุลินทรีย์ที่พบในประเทศไทยและสาขาวัสดุศาสตร์นักวิทยาศาสตร์สตรีที่ได้รับทุนก็คือดร.สราชนโยริยะจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติกับงานวิจัยหัวข้อโครงการการขึ้นรูปฟิล์มท่อนาโนไทเทเนียมและการประยุกต์ใช้งานด้านชีวการแพทย์ครับ
ค่ะ ผลงานวิจัยที่ทำอยู่นะคะก็คือเป็นการขึ้นรูปฟิล์มท่อนาโนไทเทเนียนะคะก็ขึ้นรูปด้วยกระบวนการทางไฟฟ้าเคมีนะคะที่เรียกว่า anodization ซึ่งฟิล์มท่อนาโนไทเทเนียเนี่ยเราสามารถนำไปต่อยอดเอาไปทำเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในทางชีวการแพทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นวัสดุห้ามเลือดหรือว่าวัสดุนำส่งตัวยาค่ะ ในขั้นต่อไปคือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยระดับของเทคโนโลยีที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็กำลัง พัฒนาคุณสมบัติเชิงพื้นผิวของวัสดุท่อนาโนไทเทเนียนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่ามันมีคุณสมบัติเชิงพื้นผิวหลายๆแบบเพื่อที่จะเหมาะสำหรับ วัสดุนำส่งตัวยาหรือว่าวัสดุห้ามเลือดต่อไปค่ะ คือถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ย เราทำในห้องแลบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบริษัท ค่ะแล้วก็เอาไปทดสอบใช้กับในเชิงคลินิกต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับงานวิจัยที่ทำอยู่นะคะก็เป็นทางด้านชีวสารสนเทศก็คือเป็นการนำเอาเทคนิคทางคอมพิวเตอร์กับทางด้านชีววิทยามาทำงานร่วมกันเพื่อตอบคำถามนะคะคือไมโคร RNA ก็คือเป็นสาย RNA สั้นๆที่อยู่ในร่างกายเรามีอยู่ในทุกๆคนอยู่แล้วนะคะเป็นตัวที่ช่วยควบคุมการทำงานของยีนในร่างกายเราแล้วก็มีความสำคัญมากในแง่ที่ว่า ถ้าเกิดไมโคร RNA ทำงานผิดปกติก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับโรคต่างๆอย่างเช่นโรคมะเร็งโรคทางสมองแต่ว่าเพิ่งจะมีประมาณ 2-3 การศึกษาที่มีการรายงานออกมาเพราะว่าการศึกษาทั้งหมดก็จะเป็นการศึกษาทางห้องปฏิบัติการก็คือเป็น wet lab ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลานานหรือว่าใช้ค่าใช้จ่ายสูงซึ่งตรงนี้เราเอาเทคนิคชีวสารสนเทศซึ่งเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างใหม่ในประเทศไทยยังไม่ค่อยมีการใช้กัน จะทำให้เราเข้าใจกลไกการทำงานของไมโคร RNA มากขึ้นซึ่งอาจจะนำไปสู่การพัฒนาแนวคิดในการ พัฒนาเทคนิคใหม่ๆในการควบคุมการทำงานของยีนที่เกี่ยวกับโรคได้ในอนาคตค่ะ
ค่ะงานวิจัยนี้เริ่มจากการที่เราค้นพบโมเลกุลนะคะที่เป็นโปรตีนนะคะซึ่งประกอบไปด้วยกรดอะมิโน 19 ตัวนะคะในร่องเหงือกของผู้ป่วย แล้วก็ในเนื้อเยื่อเหงือกของผู้ป่วยนะคะซึ่งกรดอะมิโนที่เป็นพันธะนะคะที่เราค้นพบเนี่ย พบว่าในสัตว์ทดลองแล้วก็ในมนุษย์เนี่ย ทำให้เกิด การละลายของกระดูกเบ้าฟันนะคะถ้าจะดูจากรูปนะคะเราได้ทำการทดสอบโดยการนำเซลล์ต้นกำเนิดที่เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวของคนไข้นะคะมาเลี้ยงกับเซลล์ม้ามนะคะสกัดแล้วก็ของหนูนะคะแล้วก็ค้นพบว่า เพปไทด์หรือว่าโปรตีนที่เราค้นพบเนี่ยทำให้กระดูกของ เบ้าฟันนะคะละลายตัวนะคะ ตามภาพเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรา ค้นพบแอนติบอดีหรือผลิตแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อที่จะต่อต้านสารตัวนี้เนี่ยจึงทำให้เกิดประโยชน์มากนะคะ เป็นงานวิจัยที่ยังไม่มีใครค้นพบมาก่อน และเป็นงานวิจัยชิ้นแรกในโลกนะคะ ที่จะนำมาใช้รักษาหรืออาจจะใช้ป้องกันโรคปริทันอักเสบที่จะเกิดขึ้น ใน ผู้ป่วยได้โดยตรงค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้ในอนาคตตั้งใจไว้ว่าถ้าสามารถที่จะผลิตแอนติบอดีได้สำเร็จ นะคะ ก็จะนำไปพัฒนาต่อยอดนะคะ อาจจะเป็นวัคซีนนะคะ ต่อไปไม่เฉพาะกับการแค่รักษาโรคปริทัน แต่ คนไข้ที่มีโรคทางระบบ เนื่องจากโรคปริทันก็สามารถที่จะ ได้ใช้งานวิจัยของเรานะคะ ที่ผลิตขึ้นมาและมีผลนะคะ ทั้งรักษาโรคปริทันแล้วก็รักษา โรคทางระบบด้วยค่ะ
กรมการท่องเที่ยวนะครับก็ขอเชิญเที่ยวงานช้างเริงล่าพาเที่ยวไทยนะครับซึ่งปีนี้ครับจัดขึ้นภายใต้แนวคิดกินพักเที่ยวอย่างมั่นใจปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับก็จัดขึ้นในวันที่ 18-20 ตุลาคมครับเวลา 10:30 น.ถึง 18 น.ณ Impact Exhibition Center Hall 2 ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีนะครับก็เข้าชมงานฟรีครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้นะครับที่กรมการท่องเที่ยวครับหมายเลขโทรศัพท์ 02 219 4010 ถึง 17 ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมข่าว ETV ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ